7 อันดับอดีตสตาร์พรีเมียร์ลีกที่ยังคงเป็นนักเตะไร้สังกัดจนถึงปัจจุบัน โลกของฟุตบอลนั้นคือการแข่งขัน ซึ่งไม่เพียงต้องแข่งเพื่อให้ทีมสามารถเอาชนะคู่แข่งในสนามได้เท่านั้น แต่ตัวนักเตะก็จำเป็นจะต้องดิ้นรนทำผลงานให้ดี เพื่อจะได้มีต้นสังกัดที่พร้อมจ่ายค่าตอบแทนแบบงามๆให้ด้วย จากเรื่องนี้จึงมีนักเตะมากหน้าหลายตาที่ไม่ได้ไปต่อกับสโมสรไร้สังกัด รวมถึงอดีตแข้งพรีเมียร์ลีกชื่อดังต่อไปนี้ ที่เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้ได้ด้วย อันดับ 7 ฟาบิโอ บอรินี บอรินีเคยอยู่กับลิเวอร์พูลและเชลซี แต่ด้วยความเปราะบางก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ประสบความสำเร็จก่อนจะปิดฉากเส้นทางในลีกอังกฤษกับซันเดอร์แลนด์ ขณะการย้ายกลับไปอิตาลีก็ดูเหมือนว่าอดีตแข้งพรสวรรค์รายนี้ยังไม่อาจเรียกความมั่นใจกลับมาได้ ล่าสุดในวัย 29 ก็ถูกเวโรน่ายกเลิกสัญญา หลังเล่นกับทีมไปได้ไม่ถึง 1 ปี 6. ชินจิ คากาวะ คากาวะสร้างความฮือฮาให้กับฟุตบอลเอเชียเป็นอย่างมากกับการย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังประสบความสำเร็จอย่างสูงกับดอร์ทมุนด์ แต่ก็อย่างที่เรารู้ล่าสุดต้องระเหตุกับดอร์ทมุนด์แต่ตัวเขาเองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ล่าสุดก็โดนเรอัลซาราโกซ่ายกเลิกสัญญาในวัย 31 อันดับ 5 อันโตนิโอ วาเลนเซีย แข้งชาวเอกวาดอร์อดีตนักเตะหมายเลข 7 ของ Man u ผู้ที่แจ้งเกิดกับวีแกนก่อนปีศาจแดงจะดึงตัวมาร่วมทีมในปี 2009 ด้วยค่าตัว 17 ล้านปอนด์ หลังจากนั้นตลอด 339 นัดกับ Man u เจ้าตัวประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาครองกับทีมมากมาย ทั้งแชมป์ลีก 2 สมัย ยูโรปาลีก 1 สมัย เอฟเอคัพ 1 สมัย ลีกคัพ 2 สมัย การหมดสัญญาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2019 และย้ายไปเซ็นสัญญากับ LDU ควีโตทีมในลีกบ้านเกิด และเพิ่งสัญญาหมดไปในซัมเมอร์ที่ผ่านมา อาจเป็นเพราะวัยที่มากถึง 35 ปีเข้าไปแล้วทำให้ปีกรายนี้ยังคงหาต้นสังกัดใหม่ไม่ได้จนถึงปัจจุบัน 4. วิลเฟรด โบนี่ ดาวยิงไอวอรี่โคสต์วัย 31 ปี กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจากเพิ่งหมดสัญญากับทีมเอติฮัดในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โบนี่แจ้งเกิดจนเป็นที่รู้จักกับการค้าแข้งที่สวอนซีเมื่อปี 2013 ก่อนที่ในเดือนมกราคม 2015 แมนซิตี้จะทุ่มเงิน 30 ล้านปอนด์กระชากตัวไปร่วมทีม น่าเสียดายที่เจ้าตัวไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรกับเรือใบสีฟ้า จนต้องย้ายกลับไปเล่นให้กับสวอนซีอีกครั้งในปี 2017 แต่ก็ไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้เลย 3. แจ็ควิลเชียร์ ไม่น่าเชื่อว่าอดีตวันเดอร์คิดของอาร์เซนอลรายนี้จะตกอับถึงขนาดไม่มีสังกัดค้าแข้งในวัย 28 ปี ที่ควรจะเป็นช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้ง วิลเชียร์แจ้งเกิดกับอาร์เซนอลในปี 2010 หลังจากอาร์เซนเวนเกอร์ถูกใจฟอร์มเขาอย่างจัง จนคาดหมายว่าจะกลายเป็นกำลังหลักให้กับเดอะกันเนอร์และทีมชาติอังกฤษได้ในอนาคต แต่แล้วมันก็ไม่เคยเกิดขึ้น พอหลังจากนั้นอาการบาดเจ็บก็แวะเวียนมาเล่นงานเขาอยู่เป็นระยะ จนฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวากระทั่งหมดสัญญากับทีมในปี 2018 จากนั้นเวสต์แฮมรับอาสาช่วงต่อ แต่ก็ยังคงคว้าน้ำเหลว จนต้องแยกทางกับขุนค้อนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และยังหาต้นสังกัดใหม่ไม่ได้จนถึงปัจจุบัน 2. แดเนียล สเตอร์ริดจ์ ดีกรีทีมชาติอังกฤษ อดีตนักเตะของแมนซิตี้ เชลซี และลิเวอร์พูล เป็นอีกรายที่ฟอร์มอันยอดเยี่ยมต้องหยุดชะงัก เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รบกวนอยู่ตลอด จนในที่สุดก็หมดสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2019 ก่อนเซ็นสัญญาระยะสั้นกับแทรบซอนสเปอร์ในลีกตุรกี และเพิ่งจะถูกยกเลิกสัญญาไปเมื่อต้นปี จนถึงตอนนี้ยังหาต้นสังกัดใหม่ไม่ได้ เป็นระยะเวลาเกือบ1ปีมาแล้ว อันดับ 1 มาริโอ บาโลเตลลี่ อดีตกองหน้าจอมป่วนของแมนซิตี้ที่ปีนี้อายุเข้าเลข3ไปที่เรียบร้อย แม้จะดูยังไม่มากนัก แต่เชื่อหรือไม่ เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดมาแล้วหลายเดือนด้วยกัน ทั้งที่เคยโด่งดังเป็นพลุแตกกับอินเตอร์มิลาน แมนซิตี้ เอซีมิลาน รวมถึงลิเวอร์พูล โดยสโมสรสุดท้ายของเจ้าตัวก็คือเบรชชา ทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอา ซึ่งผลงานดูจะไม่ปังเท่าไหร่นัก ก่อนจะตัดสินใจไม่จรดปากกาต่อสัญญากับทีมอีกต่อไป และใช้ชีวิตแบบฟรีเอเย่นต์นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตัน 2 ทีมพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจคว้าโจวานเน่ กราบราน ปีกทีมชาติแคปเวิร์ดของสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังโปรตุเกส อาโบล่าสื่อในโปรตุเกสรายงานว่ากราบรานได้รับความสนใจจากหลายสโมสร หลังจากขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้ง ล่าสุดคือ 2 ทีมพรีเมียร์ลีกเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตัน กาบรานลงเล่นให้กับสปอร์ติ้งในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 7 เกม แบ่งเป็นพรีเมียร์ลาลีกา 6 เกม ยิง 2 ประตู และอีก 1 เกมในยูโรปาลีกไม่มีประตู ทำให้ยอดรวมสนามตอนนี้ลงสนาม 58 เกมยิงไป 10 ลูก ทั้งนี้ปีกทีมชาติแคปเวิร์ดวัย 22 ที่เป็นผลผลิตจากทีมเยาวชนของสปอร์ติ้งเอง เช่นเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดในอดีต มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโร แต่เวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตันก็หวังจะเจรจาค่าตัวได้ต่ำกว่านั้น